สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PPATTI Channel กับน้องชิงหงเช่นเคยนะคะ ก็กลับกันมาแล้วเนาะ วันนี้จะมากันใน topic ในเรื่องของคอนเทนต์ที่ว่า วิธีการหักดิบหรือว่าการเลิกนมมื้อดึกให้กับลูกของเรานะคะ จริงๆแล้วมันมี2ปัจจัยหลักๆเนาะ ก็คือ มีไม่ว่าคุณจะเป็นหักดิบหรือว่าจะเป็นแบบละมุนละม่อมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์แบ่งปันกันว่าเราทำยังไงบ้างเราถึงได้ผลเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่ช่วงที่เขาเริ่มอาหารเสริมอะค่ะ ก็ สามารถให้เขาเริ่ม เลิกนมมื้อดึกได้แล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ 6 เดือนเป็นต้นไปเนาะ แต่ว่าจริงๆนะที่คุณหมอแนะนำเนี่ยก็ประมาณสัก1ขวบ 1 ปีขึ้นไปเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะต้องจริงจังในการเลิกได้แล้วนะคะ แล้วก็ของแพทกับน้องจิงหงเนี่ยก็คือฝึกเขาช่วงประมาณ 10 เดือน เพราะว่าคุณแม่ก็ใจไม่แข็งพอ คุณพ่อก็แบบไม่อยากให้ลูกร้องตอนคืนก็สงสารลูกเลยค่ะ คือหิวก็ให้เขากิน สรุปสุดท้ายก็มาจบกันตรงที่ 10 เดือนย่างเข้า 11 เดือน แต่คราวนี้เนี่ยมันจะมี2ปัจจัยหลักๆที่แพทบอกว่าก็คือมันจะ มีแบบหักดิบเลย หรือว่าแบบละมุนละม่อมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้วิธีไหนถึงได้ผลนะคะ แล้วก็มาเข้าใจทำความเข้าใจกันง่ายๆก่อนว่าทำไมเราจะจำเป็นที่จะต้องเลิกนมมื้อดึกให้กับลูกน้อยของเรานะคะ เมื่อเขาโตขึ้นเนาะ ก็ จริงๆแล้วปัจจัยแรกคือ ลดการเกิดฟันผุในเด็กค่ะ ซึ่งถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยมัน ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ คือมันก็จะไปเจ็บปวดทรมานลูกน้อยแล้วเราก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น คือมันส่งผลให้ระบบในช่องปากของเขามันก็ไม่ดีไปด้วยเนาะ แล้วก็ข้อ2นะคะ ก็คือ เขาก็จะไม่ได้หลับนานยาวนานทั้งคืนนะคะ ไม่ได้หลับต่อเนื่องเป็นเวลาตลอดคืนอะเพราะฉะนั้นการที่โกรทฮอร์โมนจะหลั่งออกมาทำให้เขาเป็นเด็กที่มีอารมณ์สดใสในตอนกลางวัน หรือว่าได้รับโกรทฮอร์โมนเพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย หรือว่าเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้นน่ะก็จะลดน้อยลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เหมือนเขาต้องคอยตื่นมากินน่ะ มันก็จะแบบเหมือนถูก shutdown อย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบเหมือน เขาไม่ได้แบบรับสารอาหารตรงนั้นเต็มที่มากพอเนาะ ส่วนข้อที่3ก็คือ แน่นอนแหละว่า พอเขาตื่นมากินตลอดเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ พัฒนาการหรือว่าความอยากอาหารของเขาในช่วงระหว่างวันมีความน้อยลง คือครับ say hi ครับ say hi กล้อง สีฟ้าครับ blue color โอเคพระอาจจะนั่งเล่นกับน้องจิงหงไปด้วยนะคะ พอช่วงนี้เขาจะแบบติดคุณพ่อคุณแม่มาก ก็ ความอยากอาหารของเขาจะมีน้อยลง อย่างตอนแรกคือน้องจิงหงไม่ใช่เป็นเด็กที่กินเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้เป็นเด็กที่กินน้อย แต่คราวนี้ก็คือบางทีตอนเช้าก็กินบ้างไม่กินบ้าง แต่พอเราเลิกนมมื้อดึกเนี่ย ตอนเช้าคือเป็นช่วง เขาเรียกว่าเป็นช่วง จังหวะทองของคุณพ่อคุณแม่ที่จะทำให้ลูกแบบ กินได้ดีอะค่ะ คือเขาจะกินหมดทุกครั้งไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ จะเป็นอะโวคาโด กล้วย บานาน่า กีวีทุกสิ่งอย่าง ขนมปังไข่ คือข้าวเช้าที่เราเตรียมให้เขาคือเขาจะกินแบบ ซัดเรียบตลอด คือเขาตื่นขึ้นมาก็คือมื้อเช้าเขาได้กินเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นส่วนดีตรงนั้นด้วย เพราะว่าอย่างที่แพทย์บอกว่าพอเด็ก 6 เดือนเป็นต้นไปอาหารหลักของเขาคือ อาหารนะคะ คือ solid food อะคืออาหารที่มันไม่ใช่นมอะนมคือเป็นเหมือนแค่ snack ระหว่างวันช่วย ในเรื่องของแคลเซียม หรือว่าโปรตีนต่างๆนะคะ ก็คือมันไม่ใช่เป็นอาหารหลักเหมือนตอนเขาเป็นเด็กน้อยแล้วเนาะ แล้วก็ข้อที่4นะคะ ก็คือที่จำเป็นมากเลยก็คือ อย่าเรียกว่าจำเป็นเลยดีกว่า เรียกว่าเป็นส่วนช่วยทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้หายเหนื่อยไปบ้าง มีเวลาได้พักผ่อน มากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราส่งลูกเข้านอนเป็นเวลาเป็นรูทีน แล้วก็ไม่ต้องคอยตื่นมาให้นมปั๊มนมหรือว่าเข้าเต้าตลอดเวลานะคะ ก็จะได้นอนหลับพักผ่อนได้ดีมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้คือก็ยังจะมีเหนื่อยอยู่บ้างเพราะว่าเขาฟันขึ้นเยอะ รวดเดียวไม่แบบหลายๆซี่ค่ะ พร้อมๆกันก็อาจจะแบบหลับไม่สนิทอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่า อย่างที่แพทย์บอกไปตอนต้นคลิปว่ามันมี2อย่างก็คือ วิธีการเนี่ยก็คือแบบหักดิบ กับแบบละมุนละม่อม แต่คราวนี้หลายๆบ้านเนี่ยคือเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าทำแบบหักดิบเลย คือปล่อยเขาร้องไปเลยค่ะ ปล่อยเขาร้องไปเลยสักประมาณ เต็มที่อ่ะ ถ้าบ้านไหนโชคดีลูกเราเลี้ยงค่อนข้างง่าย1วันก็คือ เห็นผลแล้วค่ะ พอวันต่อไปเขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาร้องขอกินนมแล้ว หรือว่าบ้านไหนจริงๆถ้าเป็นค่าเฉลี่ย average โดยรวมนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ3วัน แต่อย่างของน้องจิงหงอย่างที่แพทบอกว่าด้วยความที่เราใจไม่แข็ง ตอนแรกก็แบบสงสารลูกเนาะ ก็ยังจะใช้วิธีละมุนละม่อมก่อน แล้วค่อยมาหักดิบตอนหลัง ละมุนละม่อมหมายความว่าเราค่อยๆส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าโอเคมัมมี่จะเริ่มเลิกนมมื้อดึกแล้วนะคะ ก็คือแพทจะเริ่มลดปริมาณนมลง ทีละออน ให้เขาพอไม่สังเกตอะค่ะ ลดทีละออน แต่คราวนี้คือน้องจิงหงจะเป็นเด็กที่ประมาณว่า เด็กบางคนลดปริมาณนมจนเหลือแค่น้ำเปล่า เขาก็สามารถแบบโอเคไปต่อได้ แต่น้องจิงหงเนี่ยพอลดเกิน1ออน เต็มที่2ออน เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าที่เขากินอยู่เนี่ยมันไม่ใช่นม คือแม่กำลังทำอะไรสักอย่าง คือเขาจะไม่โอเค เขาก็จะปี๊ดโวยวายร้องมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นวิธีนี้ไม่ได้ผล <laughs> แล้วก็ เราก็ค่อยๆเหมือนค่อยๆทำแบบนี้มาเป็นสักประมาณอาทิตย์กว่า ก็คือแพทจะลดประมาณสัก1ออน พออาทิตย์ที่2แพทลด2ออนเต็มที่ เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญคือตอนแรกเนี่ยน้องจิงหงเขากินนมระหว่างมื้อดึกอะค่ะ มื้อกลางคืนเนี่ยเขาจะตื่นมากินสักประมาณ2ครั้ง ถึง3ครั้ง ซึ่งแพทก็เริ่มลดปริมาณมื้อก่อน เช่นสมมติตื่นมาสักตอนเที่ยงคืน ตี 2 ตี 5คือแพทจะลดปริมาณของมื้อ เที่ยงคืนก่อน อย่างเงี้ยค่ะ คือเราอัดไปเลยตอนก่อนเข้านอนเนาะเขาก็จะแบบพอเขาตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงคืน เราก็จะรู้สึกแบบ ครับผมแม่รู้ว่าหนูอยากมีส่วนร่วมพอตื่นมาตอนเที่ยงคืนก็คือ ที่คุณหมอแนะนำทริคนะคะซึ่งมันค่อนข้างได้ผลกับบ้านแพทด้วยก็คือคุณพ่อคุณแม่ทำเป็นนิ่งค่ะ <laughs> ทำเป็นแซงว่าเราหลับไม่มีใครได้ยิน เขาก็จะแบบเหมือนร้องไวๆอยู่พักนึงอะค่ะคือตอนแรกๆเนี่ยน้องจิงหงร้องเป็นชั่วโมงจนพอวันที่2ก็ลดลงมาเหลือ50นาทีวันที่3ลดมาเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วก็เริ่มเป็น20นาทีคือเขาจะร้องลดลงเรื่อยๆเป็นวันถัดๆไปค่ะเขาจะเริ่มรู้ว่าร้องก็ไม่ได้อะไรร้องก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วก็ พอเริ่ม งดหรือว่าลดเลิกในมื้อเที่ยงคืนได้แล้วเนี่ยแพทก็ไปเลิกช่วงมื้อตีสอง แพททำอย่างเงี้ยพอเริ่มทำได้แบบเนี้ยก็คืออย่างที่บอกก็คือปล่อยเขาร้องก็ทำเป็นเหมือนหลับไปก่อน เขาก็จะใช้แบบเวลาฝึกเหมือนเขาจะ เขาเรียกว่าเหมือนเขาจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเขาร้องก็คือนมก็ไม่มาแล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออย่าเพิ่งไปอุ้มไปกอดไปโอ๋อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาร้องนานมากแล้วจริงๆอ่ะซึ่งเราก็ไม่อยากให้แบบมันส่งผลต่อสภาวะจิตใจของเขาก็คุณหมอก็แนะนำเหมือนกันนะคะก็คือ เราก็แบบเหมือนนั่งข้างๆเขาลูบหลังเขาบอกว่า คือเราต้องพูดภาษาเด็กค่ะ เราก็ต้องพูดประมาณแบบว่าพี่นมเดี๋ยวพี่นมจะมาตอนเช้านะคะเดี๋ยวตอนตีห้าป๊าป๊ามาม่าไปเรียกพี่นมให้เลยพี่นมจะกลับมาตอนตีห้านะตอนนี้เราตอนคืนเราไม่มีนมแล้วพี่นมกลับบ้านนอนแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มแบบ แอนตี้สักประมาณวันสองวันนะคะช่วงคืนสองคืนแรกพอจากนั้นเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อเขาตื่นมาร้องอีแอะอีแอะเขาก็จะรู้ว่าพี่นมไม่อยู่พี่นมกลับบ้านไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันไปเรื่อยๆจนสักประมาณอาทิตย์หนึ่งพอเข้า2อาทิตย์ก็เริ่มลดปริมาณเหลือ2ออนแล้วก็ตัดมื้อไปทีละมื้อจนเหลือมื้อเดียวคือมื้อตีห้า ซึ่ง เที่ยงคืนเนี่ยเขาทำได้แล้วตีสองก็ทำได้แล้วพอมื้อตีห้าเนี่ยคือถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยตีห้าคุณหมอยังอนุญาตนะคะก็คือถือว่าเป็นมื้อแรกแต่ว่าแพทก็ยังทำไปอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือเข้าอาทิตย์ที่3โอเคกลายเป็นว่าพอหลังจากอาทิตย์ที่3ปุ๊บเขานอนหลับรวดตื่น 7 โมงเช้าเลยซึ่ง เขาเวลาเข้านอนเขาก็คือจะประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มไม่เกินอยู่ที่รูทีนหรือว่ากิจวัตรประจำวันที่เราสร้างให้เขาด้วยนะคะก็ พยายามทำไปเรื่อยเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนโชคดี1วันเห็นผลแล้วบางคนใช้เวลา2อาทิตย์3อาทิตย์เพราะว่าของแพทเนี่ยก็คือเราค่อยๆตะล่อมตะล่อมละมุนละม่อมไปก่อนนะคะแล้วก็ พอมาช่วงของแก๊ปที่ว่าเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าเป็นช่วงเวลาของตีห้าเนี่ย ก็คือแพทหักดิบเลยไม่ว่ายังไงก็คือแบบเหมือนเราใช้สองวิธีประสานกันนะคะ จ๋าชอบกางเกงขาสั้นครับก็คือจะเขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าร้องก็ไม่ได้อะไรเวลาเขาร้องก็จะเริ่มน้อยลงพอเขาลุกขึ้นมาบางทีเขาก็จะแค่มองว่าพ่อแม่อยู่ไหม เราลูบหลังเขาบอกว่าโอเคพี่นมไม่อยู่เขาก็จะนอนต่อเขาก็จะไม่ร้องไห้แล้วเพราะเขารู้ว่าเขาร้องแล้วเขาก็ไม่ได้ ก็จะเป็นช่วงเวลายาวนานเหมือนกันเพราะว่าเราใช้2วิธีบวกกันนะคะก็คือละมุนละม่อมกับหักดิบ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ได้ผลแล้วก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันกันสำหรับบ้านของเรานะคะถ้าใครมีวิธีไหนอยากจะมาแบ่งปันกันก็แชร์ไว้ในคอมเมนต์ below ได้นะคะคือด้านใต้ข้อความนะว่าบ้านเราทำแบบนี้บ้านเราทำแบบนั้นได้ผลอะไรยังไงก็ลองมาแบ่งปันมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆในช่องของแพทได้นะคะก็ น้องจิงหงก็นั่นนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์แต่หักดิบจริงๆก็คือ3วันสุดท้ายคือรวดเลยแล้วก็ ไม่มีอีกเลยก็คือเขาตื่น นอนเข้านอน3 ทุ่มเป๊ะตื่น7 โมงเช้าปุ๊บอย่างเงี้ยก็คือกินข้าวเช้าสักประมาณ8 โมงอะไรเงี้ยค่ะ8 โมง 8 โมงครึ่งก็คือเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดมาจนถึงตอนนี้ก็คือตอนนี้ในคลิปนี้น้องจิงหงน่าจะประมาณสักประมาณถ้าเราถ่ายทอดออกไปก็คือประมาณ1 ขวบกับ3 เดือนแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้มาตลอดโดยที่มันก็ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่หายเหนื่อยได้มากๆแล้วก็ เขาได้นอนหลับยาวตลอดคืนแล้วก็ทำให้โกรทฮอร์โมนหลั่งแล้วก็ทำให้ความอยากอาหารของเขาในช่วงเช้าเนี่ยจัดหนักจัดเต็มได้มากขึ้นแล้วก็ลดอาการเกิดฟันผุด้วยเพราะว่าเราก็จะต้องแปรงฟันเขาตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนใช่ไหมคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่สอบถามเข้ามานะคะก็เราอาจจะมีห่างหายกันไปบ้างเพราะว่า ถ้าใครมีลูกเนาะลูกน้อยก็จะรู้อยู่ว่าเวลาเขาฟันขึ้นเงี้ยค่ะก็จะมีการโยเยหลับหลับตื่นตื่นคุณพ่อคุณแม่ก็จะเหนื่อยเป็นแพนด้ากันนะคะก็ ประมาณนี้นะคะที่นำมาฝากกันคุณ สำหรับน้องจิงหงนะคะน้อง น้องจิงหงสวัสดีทักทายพี่ก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนเร็วสำหรับวันนี้แพทกับน้องจิงหงก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามี ใครคอมเมนต์สอบถามอะไรข้อความดีๆมาก็จะมาแบ่งปันกันแบบนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเกาหูนิดหน่อยบ๊ายบายค่ะ เขินกล้องเหรอเราบ๊ายบาย